มากกว่าปริมาณที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ว่าไม่ควรเกินวันละหกช้อนชาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหวานมากโรคก็ตามมาเยอะนะคะ โรค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดโน้มน้าวใจ ส่งอาจารย์กิ่งดาวค่ะ โน้มน้าวใจของเราก็คือการลดหวานนะคะ ลดหวานวันละนิด ชีวิตแจ่มใสค่ะ ข้อหนึ่งลดน้ำตาลให้น้อยที่สุดค่ะ สอง ปรุงแบบพอดีค่ะ สาม ปรุงปริมาณที่พอดีค่ะ แล้วก็ ไม่ต้องปรุงน้ำตาลเยอะก็ได้ค่ะ ช่วย ช่วยกันลดหวานลดโรคค่ะ ช่วยกันนะคะลด ช่วยกันลดหวานกันนะคะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวคุณไม่ต้องปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลแค่ช้อนเดียวนะคะ เชื่อดิฉันเถอะ ใส่น้ำตาลแค่ช้อนเดียว เชื่อค่ะ จากน้องพ็อกกี้ค่ะ ห่วงใยจากน้องพ็อกกี้ค่ะ ค่ะ